ทางสำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะครับณจุดนี้นะครับก็จะเป็น จุดที่เราจะมีนวัตกรรมนะครับชื่อนวัตกรรมว่าเติมออกซิเจนในแหล่งน้ำนิ่งนะครับซึ่งว่า ก่อนหน้าเนี่ยบริเวณเนี่ยน้ำจะค่อนข้างเป็นน้ำเสียซะเยอะนะครับเราก็จะมีนวัตกรรม เติมออกซิเจนในแหล่งน้ำนิ่งขึ้นมานะครับซึ่งนวัตกรรมนี้ก็คือจักรยานนะครับซึ่งจักรยานเราจะมีอยู่ทั้งหมดสองส่วนด้วยกันส่วนแรกคือถ้า ถ้าเท่าที่เห็นจักรยานบนบกเนี่ยนะครับ ทางเราเราจะทำทั้งหมดสองระบบนะครับระบบแรกก็คือ ปั่นเพื่อให้น้ำเติมเข้าถังนะครับแล้วก็เพื่อให้เป็นน้ำตกตรงนี้ นะครับ ซึ่งในน้ำตกตรงนี้เราสามารถ ใช้ เป็นน้ำสำหรับรดน้ำต้นไม้รอบข้างได้ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดในระบบที่สองก็คืออย่างที่เห็นน้องนักศึกษาปั่นอยู่นะครับก็จะเป็นการปั่นเหมือนคล้ายๆเรือถีบ แต่เป็นการปั่นแล้วก็จะเป็นการช่วยในการเพิ่มออกซิเจนในแหล่งน้ำซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ทำเราทำจาก วัสดุเหลือใช้เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นตรงกลางเลยก็คือเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งแผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ย มันก็จะมาช่วยในลักษณะที่ว่าถ้าตอนไหนที่มีแสงแดดนะครับถ้าเราเปิดการใช้งานน้ำตกมันก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งมันก็จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้น้ำแล้วก็เป็นการช่วยการบำบัดน้ำนะครับ